Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game วู้ฮู้ ก็กลับเข้ามาอีกแล้ว <laughs> ก็วันนี้มันว่างจริงๆนะครับถึงจะตื่นสายไปหน่อยแต่ว่าเมื่อเช้านะพูดถึงเมื่อเช้าแต่ว่าก็สนุกสนานกับการเล่นไดโนเสาร์อยู่นะครับผม อ่าบอสผมก็ตีไปแล้วนะอย่าลืมเข้าไปตีกันนะครับบอสก็ตอนนี้ก็ได้ สามพันสองร้อย ฟลานแล้วนะครับขาดอีกไม่มากแล้วนะครับเออเวลาก็คิดว่าได้อยู่แล้วแหละโอเคนะครับรูปปั้นอ่าคาเคนสิบแปดนะครับเออก็ลีกเป็นยังไงมั่งครับผมแต่ตัวผมนั้นก็ยังไม่ได้ตีลีกเลยนะก็สนุกสนานกับการที่ไม่ได้ตีลีกอยู่ <laughs> ปล่อยให้น้องๆก็นำไปก่อนนะโถ่เอ้ยไม่ต้องรีบก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเรารีบเกินไปนี่ เดี๋ยวแบบว่า ยังไงอะทุกคนจะจะหงอยเหงานะเพราะว่าโดนผมแย่งแย่งการ์ดจนหมดไงเดี๋ยวไม่ได้ลุ้น <laughs> อ่ะมา สรุปผลลีกหน่อยนะครับผมก็อยู่ rank Dominate ไม่ใช่ Dominate Predator <laughs> หรือ rank ทองนั่นเองนะครับเออก็อยู่ที่อันดับสิบมีแต้มอยู่แปดร้อยสิบห้าแล้วจะตะโกนทำไมวะแปดร้อยสิบห้าอันดับหนึ่งก็ยังมีเท่าเดิมนะแปดร้อยแปดสิบนะครับผม <laughs> อุตส่าห์ต่อให้ก่อนนะยังไม่ไปอีกเหรอเดี๋ยวก็ไล่ให้ทันนะเดี๋ยวให้จน <laughs> อ่ะมาผมยังเหลือแพ็กสัตว์น้ำอยู่นะครับไปเสริมกำลังสัตว์น้ำเพื่อตีลีกกันดีฟ่า <laughs> รุย โอ้โห <laughs> อะไรของพวกมึงโอ้ยังไม่ฟื้นอีกเหรอโหจากศึกที่แล้วยังไม่ฟื้นเลยนะผมจะเอาตัว ไม่ต้องเก่งมากก็ได้โถกินพืชเราเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนน้ำมาใช่ไหม เมื่อมันเปลี่ยนน้ำมาเราก็โอ้ย เราไม่มีนกที่แบบว่าเออ ไม่เก่งเลยล่ะ <laughs> มีแต่นกเก่งๆอ่ะชิบหายแล้วแต่มีสี่ยกนะหนึ่งสอง สาม ดูก่อนเอา ตัวนี้ไปก็แล้วกัน ไม่ถือว่ารังแกกันไม่มาก <laughs> รังแกกันไม่มากแล้วก็โอ้ยกินพืชตัวนี้ต้องเก็บได้เลยนะต้องเก่งแบบ เก่งแบบว่าฟ้าฟ้ามืดทลายดินเลยนะหนึ่งสอง สาม เอ่อเอาตัวนี้ไปก็แล้วกันก็คงพอแล้วล่ะก็คงจะสู้ได้อยู่นะครับเลย โอ้โหคลิปที่แล้วนี่มันหนึ่งล้านอันนี้ห้าแสน <laughs> เอ้า damage ก็ไล่เกลี่ยกันมาไม่ธรรมดาเหมือนกันนะอุ้ยหนึ่งพันเลยนะ หนึ่งพันนี่ถ้าเราโดนปั้งเราตายไหม ไม่ตายหรอกเราเก่ง <laughs> คนเก่งไม่จำไม่จำเป็นต้องตายง่ายๆโอเค <laughs> นี่มันมันใช้ตรรกะอะไรในการคิดเนี่ยคนเก่งไม่จำเป็นต้องตายง่ายๆนะมา หนึ่งโดนสิ <laughs> ป้องกันก็ไม่ป้องกันเออเกือบตายทีนี้คนเก่ง คนเก่งเกือบจะไปไม่รอดแล้วป้องกันหนึ่งป้องกันสองแล้วเหลือไว้หนึ่งนะครับอ้าวฉันยังอยู่ได้อยู่แล้วล่ะฉันไม่กลัวแกง่ายๆ <laughs> เอ้าไม่โจมตี กี่กะละหรือ อย่างนี้ฉันก็ได้ดิ stack ครบแล้วนะครับมาเอ้ยป้องกันสองป้องกันหมด max เลยอ่ะ กลัวสิท่าฮะตะเข้ตะโคงตัวนี้มา โอ้โหริมโนมันโจมตีสามเลยผมไปแล้วนะเออ <laughs> โดนหลอกแล้วนี่แปดร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ย <laughs> นี่มันเรียบ เก้าร้อยไปเลยก็ได้โหมันขาดอันมันขาดแค่หนึ่งเท่านั้นน่ะโอ้โหเอ้ยเหมือนทำแบบลดราคาเลยหลังแต่ฉัน อ่ะเอาแค่นี้ก็แล้วกัน <laughs> เรียกว่าไม่ลดให้จัดเต็มนี่นะไม่ลดให้จัดไปเต็มเต็มเรียบร้อยหุย อยากได้จังๆเลยอ่ะซิลโมโนดอนเนี่ยขอฉันเถอะ ให้ฉันสักตัวหนึ่งได้ไหมไม่ได้เอานี่ไปก่อน <laughs> นี่ตีปีกดังตามโอ้ เรียกว่าให้จัดๆเลยนะครับให้แบบเต็มเหนียวเลยทีเดียวมา เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าโอเค แกต้องเจอชินโฮของฉันชินโน <laughs> เฮ้ยมันชื่อชินโนหรือซูโฮซูโนซูโนดิซูโนเออ ต้องเรียกให้มันถูกๆหน่อยอย่าน้อง เอฟ ซี ทักนะครับ <laughs> เฮ้ยไม่พอเลยเหรอต้องโจมตียันสี่เลยเหรอเฮ้ยตัวนี้วิ damage ถ้าไม่มีตัวนี้ก็เหลือแค่สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบนี่ป้องกันหนึ่งป้องกันสองก็พอแล้วอยู่นะครับโอเค ตายซะอย่าอยู่เลยตาม ห้าพันแปดสิบแปดไปแล้วหุ่นนกตัวแข็งแกร่งจะจัดนั่นมันแค่เลเวลสิบไม่ใช่เหรอตะเกีย <laughs> ทูแพนด้าแกจะทำอะไรฉันได้นานไม่ทำอะไรเลยทีนี้เราเล่นยากแล้วนะครับโดยที่การที่มันไม่ทำอะไรเลยนะเดี๋ยวผมจะป้องกันผมว่ามันน่าจะมีเจ็ดป่ะผมจะป้องกันหนึ่งสองสาม สี่ ห้า เหลือไว้หนึ่งถ้ามันมีแปดผมเน่าโอเคไม่เน่า <laughs> มาเลยมีหกนะ ตะกี้เราโจมตีมันก็ได้แต่ผมไม่มั่นใจถ้ามันป้องกันสี่ผมเน่าเลยโอเค ผมชนะแล้วนะครับ <laughs> ไม่อยากจะพูดคำนี้เลยว่าชนะแล้วนะครับตายซะเถอะจะอยู่เลยไอ้ทูแพนด้า ทูแพนแดกนี่ <laughs> ตายฟาดคอมันนี่นะห้าพันแปดสิบแปดรับไปเท่ากันเลยทีเดียวนะอืมเรียบร้อย <laughs> อืมได้สี่สิบห้าเลยแจ๋วแจ่มสุดๆมายกต่อไปนะครับโอ้โห <laughs> มีนกตัวใหม่ด้วยอ่ะเนโคเมเซอร์ชิบหายแล้วนิกโตซอรัสนะครับ เอ่อเดี๋ยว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 อุ้ยกินเนื้อเรา แข็งแกร่งเยอะแยะไปหมดอ่ะไม่ต้องพูดกันเลยนะครับเอาตัวที่แบบว่าไม่ไม่ต้องแข็งแกร่งมากก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตัวไหนไป ไปล่อบาทาหน่อย <laughs> เฮ้ย พันสี่หกสิบห้าเลยเหรอ มันเยอะเกินไปเปล่าแต่ว่ามันต้องเปลี่ยนตัวมาอยู่แล้วผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ไม่มีไม่มีเยอะกว่าพันสี่หกสิบห้าแล้วเลือดเรานี่แหละผมว่าได้อยู่แล้วล่ะเดี๋ยวตาแรกเราไม่ป้องกันเราเก็บไว้สอง เฮ้ยไม่ได้ไม่ป้องกันไม่ได้นะเนี่ยดูจากสภาพนะครับเอ่อ เดี๋ยวผมคิดก่อนฟับตัวนี้เลือดลดเหลือเจ็ดร้อยเจ็ดเจ็ดสิบสี่ ไม่มั่นใจอาจจะโจมตีถึงพันหกนะเรียกว่าไม่มั่นใจสุดๆเลยเอาตัวนั้นไปแล้วแหละเออโอเค อย่าไปกลัวมันมากอย่าไปกลัวมันมากมันสู้เราไม่ได้ง่ายๆหรอกเรามันแข็งแกร่งคิดไว้เสมอว่าเรามันแข็งแกร่ง เรามันแข็งแกร่งที่สุดเออแล้วก็กินเนื้อที่มันแบบว่าโอ้โหต้องต้องเก่งเลยนะต้องชำนาญการเลยเนี่ยถ้าไม่ชำนาญการล้มอุ้ยแต่ว่าเลือดมันน้อยว่ะ เลือดมันน้อยจะจัด เอา damage เยอะๆเอา damage เยอะๆเออจะได้ตีคมมันได้ลุย อืม <laughs> ถึง damage มันจะเยอะแต่เลือดมันก็น้อย เราไม่ต้องไปกลัวมันมากป้องกันหนึ่งไว้ก่อนดูซิมันจะเปลี่ยนตัวมาไหมถ้ามันไม่เปลี่ยนตัวมาผมก็มีโอกาสเน่าได้นะครับมา <laughs> เปลี่ยนอยู่แล้วบอทอะยังไงมันต้องเปลี่ยนโอเค โอ้โหแล้วตัวใหม่อย่างเท่เลเวลหกสิบอะยิ่งเล่นโอ้โหยิ่งเกินระดับไปเยอะเออไม่เป็นไร <laughs> ป้องกันสองดีอยู่ได้ไง <laughs> อยู่ไม่ได้นะครับโอเคนี่มันการเผชิญหน้ากันระหว่างตัวใหม่กับตัวใหม่เลยเนี่ย ต่างคนต่างว่ามีเทคนิคแพรวๆไม่ธรรมดา เต้นลำเข้าไปวนไปรอบๆเล่นชีเนียอย่าไปเป็นเป้านิ่งไม่งั้นเราตายนะถ้าเป็นเป้านิ่ง ชิบหายแล้วนั่นเห็นไหมบอกแล้วไม่เต้นตายซะอย่างงี้เออโอ้ย จุกจัดจัด มีต้องเก้าร้อยแปดสิบเก้าไม่ชนะให้มันรู้ไปดิ <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามอุ้ยพอเลยอะป้องกัน ป้องกันนี้ต้องป้องกันยันสามเลยนะไม่ป้องกันดีฝ่าโอเคเรียกสแต็กมันนะตายซะอย่าอยู่เลยไม่นะกัดก็ให้มีห่างเสือกไม่ฟาด <laughs> เอ้ยนกนกมันไม่บินไงเออแล้วนกมันบินมันอาจจะฟาดตามแล้วตกลงมาเลยนะครับอืมเป็นไดโนเสาร์ดีๆก็ไม่ชอบเสือกไปผสมกับปลากระปูอะไรก็ไม่รู้มั่วตัวไปหมด <laughs> เอื้อโหมั่วตัวไปหมดผมยังตายเลยนะครับ มันน่าเหลือเชื่อตรงที่มันมีเลือดพันเก้าแต่พลังโจมตีพันแปดเนี่ยแหละ <laughs> เยอะไปไหนเนี่ยโจมตีสองไว้อยู่เลยอ่ะโอ้โหแล้วก็ป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามดีฝ่าเพื่อความชัวร์นะครับแล้วเหลือไว้สามอุ้ยทีเล็กได้ใช้ไม่ตายด้วยอ่ะนี่ ดีนะเอาทีเล็กมานะ <laughs> พวกแกก็ได้แต่มีพลังโจมตีเยอะเท่านั้นแหละมาเลยเล็บยาวฉันไม่กลัวแกอยู่แล้ว ฉันไม่ได้เหมือนจิแกนโนนะเฟ้ยตายซะเถอะอย่าอยู่เลยตาย <laughs> คำรามให้มันกลัวก่อนนะมันตกใจนะครับแล้วก็เงียบก็ให้ไม่วิ่งเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านะครับงับดั้งจมูกก็ให้เรียบร้อย <laughs> ถ้าวิ่งเข้าไปสุ่มๆโดนเล็บมันตายห่าเลยนะเนี่ย <laughs> เออยกสองก็ชนะไปแล้วโอ้โหดีจะจัดเลยชั่วโมงนี้ <laughs> ทำอะไรก็ดีไปหมดโอ้โหยกสามเฮ้ย นี่มันตัว signature ของเราเลยไม่ใช่เหรอกองกอสุคัสเนี่ย บ้าจะจัดเลยเห็นไหมผมมีสองตัวเฮ้ยมันมีสี่แล้วว่าของเรายังไม่มีสี่เลยโหขาวดำอยู่เลยเรียกว่าสมัยโบราณจะจัด <laughs> อ่าผมจะต้องเอานกที่มันแบบ ไม่ต้องไม่ต้องชำนาญการมากก็ได้เอาเอาแบบเอาเลือดเยอะๆหน่อยเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งอ่าทูแพนเด็กไปนะครับแล้วก็เอาเออเดี๋ยวมันต้องต้องเปลี่ยนมาใช่ไหมผมมีเลือดเป็นพันเลยเหรอ พันนี้มันเพิ่มอีกห้าร้อยเป็นพันห้านะเนี่ย <laughs> เป็นพันห้ากับห้าอุ้ยยังล้มเราไม่ได้นะครับต่อให้เป็นพันห้ากับห้าด้วยยังยังยังล้มเราไม่ได้เราแข็งแกร่งกว่านะครับแล้วก็เราต้องต้องมีต้องมีกินเนื้ออีกแล้ววะ ตายแล้ว เดือดร้อนพี่ทีเล็กอีกแล้วอะเอาต่อเอาที่ตัวที่มี damage หน่อยนะครับแล้วก็เอางูนกไปอีกตัวหนึ่ง เออตัดสินใจยากเลยทีนี้นกตัวนี้ เออสองพันหนึ่งนี้เลือดมันน้อยเกินไปหรือเปล่าเออแต่เอ้ยพอแล้วล่ะเก่งอย่างเราเอาแค่นี้ก็พอ มา <laughs> อ่า ไม่ป้องกันเน่เป็นไงไม่ป้องกันด้วยเป็นไงให้มันรู้ว่าใครแข็งแกร่งที่สุด <laughs> นี่ไงมีพันห้ากับแปดแต่เราไม่ป้องกันไงหนาทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วอะโถ่เอ้ยป้องกันหนึ่งป้องกันสองเก็บไว้หนึ่งด้วยเป็นไงโหดไหมโหดจะจัดเราอะมาเลยกล้าโจมไหมล่ะ กล้าเอาโจมตีหนึ่งเองว่ะโอเคจะเล่นกับฉันอย่างนี้ก็ได้ <laughs> ฉันก็ไม่กลัวอยู่แล้วมันไม่กล้าโจมหมดนะมันเห็น stack เราเยอะนะโอเค เสร็จโกโหลหลา <laughs> เก็บ stack ได้อย่างง่ายดายโอ้ทุกทีเก็บยากยิ่งหายเลยสองยกที่ผ่านมา ยกนี้แหละฉันนี่แหละจะเป็นที่หนึ่งโจมตีสี่ผมตายแล้วนะเฮ้ยตะกี้มันมีสี่หรือเปล่าไม่เอ้ยมันมีสี่มันมีสี่โอเคเรียบร้อยเอื้อทูแพนแดกก็ไปแล้วนะครับ <laughs> อ่าทีเล็กก็มาแล้วนะครับคิดว่าจะหลบคมเขี้ยวของฉันได้หรือไงไม่มีทาง นี่โจมตีสามก็พอแล้วก็ป้องกันหนึ่งนะครับแล้วก็อ่าหมดประโยชน์แล้วทีเล็กกลับบ้านไป <laughs> หมดประโยชน์แล้วกลับบ้านไปงำนี่เรียบร้อยอุ้ยผมยังเหลือป้องกันหนึ่งอีกอะโอ้โหมีต้องพันสี่หกสิบหกเลยเหรอ พลังโจมตีเยอะไปแล้วอะสงสัยผมจะต้องไปโวกองโกมั้งละเออ ตายทีเล็ก นี่มันผู้พิฆาตทีเล็กชัดๆ <laughs> แต่แกจะมาสู้นก นกปากขอนหัวแดงของฉันได้ไงปากมันปากมันใหญ่นะอ่าเวลามันกระแทกลงหัวนี่คงดังตามเลยทีเดียวอู้โจมตีสามอยู่เลยอะโอ้โหพันเหลือห้าร้อยเหลือหกร้อย อ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสอง ป้องกันหนึ่งป้องกันสองก็อยู่แล้วแหละแล้วเก็บไว้สามไม่ใช่ไม่ตายดีฝ่าโอเคตายซะอย่าอยู่เลยจิกมันนี่นะโอ้โหทำปากยึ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 กเหมือนไอ้นี่เลยอะ ยังไงอะที่กระแทกถนนนะครับโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียวอย่างนี้มันไม่ได้เรียกว่าจิกแล้วต้องเรียกว่าโขกโขกลงไปที่หัวยังจังโจมตีสอง <laughs> แต่ก็ไม่มีประโยชน์แล้วยังไงแกก็ไม่สามารถ จะต้านทานพลังอันร้ายแรงของฉันได้หรอกตายซะแต่อย่าอยู่เลยบินขึ้นไปแล้วก็ขอจังๆทีเดียวนี่นะ ข่วนเข้าไปที่หน้านะครับเรียบร้อย <laughs> ไม่ตายก็ให้มันรู้ไปดูดิฉันสู้สงครามมายังปีกเป็นรูไปหมดแล้ว <laughs> ว้าชนะไปซะละเก่งจัดๆอย่างเรา <laughs> มายกสุดท้ายโอ้โหเรียกว่าตั้งแต่ไม่มีลีกไดโนเสาร์นี่ผมใช้ไดโนเสาร์แบบโคตรสิ้นเปลืองเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับโหเรื่องไม่ต้องคิดเลยสภาพนี้ จัดไปเต็มๆจัดไปหนักๆโอเคลุย ไม่ต้องไปคิดอะไรมันมากเลยดิเอาแบตเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหไม่ได้ดูเลยชิบหายแล้ว เฮ้ยตัวนี้โห damage ล้นเลยนะเนี่ยเฮ้ยแต่พันห้าเองถ้าเราโจมตีมันมันเหลือพันสองผมเก็บไว้หนึ่ง <laughs> ไม่โจมตีด้วยเอาสิเก็บไว้หนึ่งมากล้าโจมไหมล่ะผมว่ามันไม่กล้ามันเปลี่ยนตัวอ่ะเปลี่ยนตัวมาแล้วนะครับพันห้าหกสิบสอง เอ้าไม่กล้าโจมตีอ่ะใจมันไม่ได้อ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสองแล้วเก็บไว้หนึ่งเหมือนเดิม อ้าวป้องกันหนึ่งไปซะแล้วอ่ะ <laughs> มาตัวนี้มีสี่พันเลยอ่ะโหเลเวลหกสิบบ้าจะจัดโจมตีหนึ่งเหลือไว้หนึ่ง เออซัมผมไม่ตาย มามาวัดใจกันนะครับถ้าผมเปลี่ยนตัวมา เก้าหนึ่งเก้า เก้าสองสิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ด บวก อาร์ จี แล้วน่าจะอยู่ที่ สามพันสองร้อย ไม่ถึงนะครับชิบหายแล้ว เมื่อมันไม่ถึงมันมีหนึ่งนะครับผมก็จะ ตาหน้าสามมันเป็นสี่ผมจะป้องกันหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็เหลือไว้หนึ่ง นานคำนวณเรียบร้อยอ่ะเรียกว่าคำนวณจัดๆอ่ะมาเลย อ้าวโจมตีสี่เสร็จโกสิครับอย่างงี้โอเค ผมไม่ตายนะอมตะสุดๆ <laughs> ก็ฉันคำนวณมาแล้วยังไงล่ะทีนี้แหละแกตายแน่ ไม่รอดหนึ่งสองสามสี่โอ้โหต้องโจมตีหมดแม็กเลยอะแต่ก็ตายอยู่ดินี่นะ หมดแม็กไม่หมดแม็กก็ตายอยู่ดีนะครับแล้วตัวนี้แหละจะเป็นตัวทอดสะพานให้ผมชนะนะครับ <laughs> มาเลยแกต้องโจมตีชั้นสองอยู่แล้ว เจ้าโอ้ยโจมตีสามว่ะโอเค ทำไมโอ้ยโอ้ยโจมตีสองไม่ตายไงเลือดเราเยอะ <laughs> มันเหลือหนึ่งใช่ไหมเมื่อมันเหลือหนึ่งผมก็จะโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามแล้วก็เหลือไว้ วิตัวน้ำยังไงเราไม่รอดอยู่แล้ว <laughs> เราป้องกันเราก็ไม่อยู่เฮ้ยมันเก็บไว้หนึ่งเหมือนกันโอ้ยฉลาดจะจัดเลยอะบอท โอ้ยอย่างนี้ก็ต้องวัดกันตัวสุดท้ายนะครับเทราไบต์จะจัดมาเลยโอ้ยมันมีห้าเลยทีนี้ตายแล้วแต่มันต้องโจมตีผมเยอะผมโอ้ยโจมตีสี่ผมชนะแล้ว <laughs> โจมตีเยอะไปไหม อืมไม่ต้องลงทุนขนาดนั้นก็ได้แบบมา ตายแน่นอนนะครับโจมตีห้า จัดการมันบิดแดง นกแรงพิฆาตนี่นะฮะโอเคเรียบร้อยวู้ฮู้ชนะอีกแล้วแจ๋วแจ่มสุดๆ <laughs> เออมีเด็กดื้อทุกครั้งไปแต่ว่าขอการ์ดทองก่อนแล้วกันเปิดดื้อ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 ไอ้การ์ดทอง อีลาสโมซอรัส <laughs> เอ้ยเหงาเลยทีเดียว สองพันสอง ผมไม่เปิดอย่างแน่นอนนะครับ ว่าจะเสริมกำลังรบซะหน่อยบ้าบอจะจัด <laughs> เอ้ยแต่ก็เสริมได้นะ ถ้าพูดกันตรงๆนะก็โอเคอยู่ของฟรีก็ดีทั้งนั้นเดี๋ยวเอาอีลาสโมไป ไฮบริดได้ป่าวะ ไม่มั่นใจนะเดี๋ยวดูก่อนว่าไฮบริดได้ป่ะนะ อีรัสโมเฮ้ยไฮบริดได้อะเป็นพี่ลากไม้นี่เองเจ้าจำสุดๆเดี๋ยวเอาไปบิดก็ได้นะครับเอ้ย จะเก๋อะไรนักหนาแล้ว <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับเพราะว่าก่อนที่จะมีเด็กดื้อไปมากกว่านี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ฮ่าฮ่าไปแล้วเฟ้ย